โอเคอาจจะไม่เห็นภาพที่เขาอยากเห็นแต่ว่าจริงๆมีอยู่นะครับอาจจะไกลหน่อยน้องๆอาจจะไม่ได้
있 긴 있어도 저기 어디 멀리 있긴 있어요.
เน่อาจจะไม่ได้สแกนมาเป็นขนาดจัมโบ้นะครับด้วยงบประมาณที่มีจำกัดจริงๆเน่
점보 사이 즈로 프 린트해 오지 못했지만 있긴 있 습니다. 네.
แต่พวกเขามีแผ่นป้ายแผ่นเบลเลอร์มากๆ
근데 저런 프린트해 오셨어요.
เป็นโปรเจกต์ของเขาเองนะฮะซึ่งวันนี้ตั้งใจจะให้คิมคิบอมได้เห็นจริงๆ
정말로 큰 김기범 씨가 꼭 보셨으면 하는 게 있대요.
ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆครับทิ้งลงมาทีพี่อยากรู้
자, 보여주실게요.
감동입니다. 방금 살짝 눈물 날 뻔했어요.
ซึ้งมากน้ำตาจะไหลเลยค่ะ.